ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางประนอมทิวพันธ์ นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดพิษณุโลก พร้อมคณะกรรมการและสมาชิก ขอพระบรมราชานุญาตถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอกราบลงตรงเบื้องยุคลบาท มหาราชชนชาวไทยในสยาม เกียรติประวัติก้องไกลในพระนาม ทุกเขตคามร่วมใจถวายพระพร ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศล่า อาราธนาธนาดลจนสิงขร โปรดน้อมนำธรรมะทะอมร นิรันดรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ